งานพระพุทธศาสนา จริงๆคืองานฝึกใจเป็นหลักจำเอาไว้ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจถ้าใจดีคำพูดก็ดีการกระทำก็ดีความคิดยิ่งยิ่งเจ๋งเลยปัญหาของมนุษย์จริงๆเป็นปัญหาอยู่ที่ใจปัญหาอยู่ที่ใจก็ต้องอบรมใจ เมื่อจะอบรมใจก็ต้องรู้ว่าปัญหาใหญ่ของใจคืออะไรปัญหาใหญ่ของใจมีเรื่องเดียวเลยชอบหนีเที่ยวพอหนีเที่ยวเข้าแล้วมันมีเชื้อเชื้ออะไรมีเชื้อโลภโกรธหลงอยู่ในตัวมันเลยแวะข้างทางยุ่งไปใหญ่เลยต้องเอาใจกลับมาเก็บไว้ในตัวการที่เอาใจกลับมาเก็บไว้ในตัวนะมัน ภาษาพระว่ายังไงมีสติใจ มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราสติเป็นธรรมะใจเป็นธรรมชาติในตัวทำให้มีชีวิตสติเป็นคุณธรรม มาควบคุมใจทำให้ใจมันใสมันสว่างขึ้นมา สิ่งเหล่านี้จะทำให้มนุษย์สามารถควบคุมตัวเองได้ควบคุมตัวเองให้เร่งทำความดีทำอย่างนี้มากเข้าแล้วเราจะเร่งเร่งอะไรเร่งให้ตัวเองทำใจให้ใสยิ่งขึ้นโดยอัตโนมัติเอาใจมาเก็บเอาไว้ในตัวให้มากที่สุดให้นานที่สุดในแต่ละวันในทุกกิจกรรมจะเป็นการช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาช่วยการเผยแผ่ศีลธรรมช่วยกันเผยแผ่ความดีโดยอัตโนมัติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่เฉพาะชาวพุทธจะเป็นชาวไม่พุทธก็ได้ขอให้ทำแค่นี้พลังในการสร้างความดีให้กับโลกนี้เกิดขึ้นอย่างเหลือเฟือเพราะฐานของแต่ละคนอยู่ตรงที่ว่าแต่ละคนมีพลังใจมากกว่านิวเคลียร์อยู่แล้วแต่เป็นพลังที่สเปะสปะพอเราน้อมเอาใจมาเก็บเอาไว้ในตัวเท่านั้นน่ะเป็นพลังที่มีทิศทางแล้วคือมุ่งจะไปทำความดีแล้วถ้าอย่างนี้คุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ไม่ว่าแต่เดี๋ยวจะกลายเป็นพุทธะไปโดยอัตโนมัติฝากเอาไว้เป็นข้อคิด